เออนี่เรามีหน้าท้องได้ดิไม่ได้เห็นแต่หึง เกี่ยวมีแต่นะ
โอ
เกี่ยวว่าเกี่ยวมีแต่ใช้ใช้บางเอ้ยว่าสะดุ
้
มียังนะลูกมียังน้ำปะ
หนึ่ง
โอ้ยน้องกินบ่ได้
เราถึงมาได้
อ่ะอ่ะกอดข้อกันกอดข้อกัน เจ๊เจ๊
เพิ่นเอง เนี่ยอันนี้นั่นน้องแห้งเลยดูเด้อแก้มน้องนั่นนั่นเด้
อืม ผูกก้อนยันตอนเป่าเค้กยันกลุ่มน้องพิง จะเป็นคมเค้ก
เออมัมเลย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 
สามสี่
เฮ้ย
โอ้ยอ่ะเนาะพอดีทั้งป้าจูดี้ฝากมาผูกแขนจินนี่เด้อเด้อ
โอ้เบิ่งเนี่ยอยากได้อยากได้ว่าอยากได้
เนาะ หนึ่งล้าน เนี่ยลูกแม่เอามี
แมงแมงปิดประตูไว้ลูก
อ่ะเนาะอ่ะลูกอ่ะ
ขอบใจเด้อป้าจูดี้เด้อ
โอ้ยอ่ะลูกอ่ะจับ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 โอ้ยยุ่มไว้
อืม
ให้แม่ถือลูกให้แม่ถืออ่ะให้แม่ถือลูกเด้อ อ่า
ให้แม่ถือเลยสิขาดเด้ออ๋อหยุ่มเลยพุ่นนะมึงเนี่ย
อ่ะลูกอ่ะมามาป้าผูกแขนนะอ่ะ อ่ะลูกเด้อป้าจูดี้ฝากมาผูกแขนน้องเจนนี่หนึ่งล้านให้เจ้าใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อโดย
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เป็น ผู้ผู้ดีเด้อลูกเด้ออย่าให้อย่าห้องอย่าอย่าดื้อเด้อ เด้อ
เฮ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งน่ะ
ว่าเพียง โดยขอบคุณขอบคุณทั้งป้าจูดี้เด้อที่ฝากเงินมาผูกแขนดานน้อย โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังลูกอันนี้
เขาให้ชื่ออยู่ใหญ่ใช่
เพิ่นเฮ็ดอยู่อยู่
เพิ่นเฮ็ดทูอยู่ว่านี่นะโอ้ แม่บ่ได้ฮู้เลยนี่เพิ่นเฮ็ดทูอยู่ว่ะพุ่นน่ะ โอ้เจ้าไปจอดอยู่พุ่นเลยรถ
เออ
โอ้ย
อ๋อ
บ้าบ้า แม่
ไปดูพักกันดูพักกันไปป่าป่าไปจอดรถ
ขึ้นขึ้นทำไมเราถือถึงวันที่หนึ่งหน้านี่นะ
ป่าไปนั่นกันป่าจอดรถกัน
จอดรถกันจอดรถกัน มาเอาลงก่อนก็ได้
ป้าบอก
เพิ่นเจ้าไปจอดพุ่นยาลูกหลานดินอยู่พี่
นี่บ่นี่เหรอ
ยาลูกหลานดินแถวนี้นะ
บ่จะไปกัน
อ่ะข่อยเอาลงก่อนเด้อโดย
ลงกัน ไปเงินไป
เอาเกิบให้น้องแน่ลูกใส่เกิบเอาเกิบใส่น้องแน่
ใช้เกิดน้องน่ะเออใส่น้องแน่จะเอาน้องลงได้ป่ะเอาน้องลงได้ป่ะลูก
มามามาแม่อันมาป้าเอาน้องลงก่อนลูก
แล้วป้าป้าเอาลงอ่ะป้าป้าจับมาโอเค
โอเค
ไปไป
สบายดีป้าลูกนะลูก
ตัวปลาได้ลูก
สบายดี
โอ้งามแท้นี่
ตัวปลาแน่
โมแม่น้องพิงใช่ถือบ่ถือ อืม <laughs> กอดกันนะก็ เอ้ามีแต่คนงามๆมือนี่โห เบนเนอร์ เออขี่น้ำกันลูก อืมเออ สบายดีเซอร์งามแท้มื้อนี้มีแต่คนงามๆต้อง สบายดีลูก สบายดี อืม โอ้ไผนี่เฮาคิดว่าเพิ่นสีเป้าได้นะ ยังคือไอ้ฮอกแฮกฮอกได้บ่ฮอกน้ำใหญ่หลายบ่สบายดี
เป็นก่อนกินมาใหญ่แหละ
เออ เราคนรอนะพี่คนรอนะ เอากำลังแต่งตัวให้เพิ่นอยู่ ว่า สบายดี สงเงินเป็นยังก็รถจากกินอ่ะ
น้ำตัวมาห่อนเลย เด้งบุขึ้น
<laughs> ว่าคือกี่มาตั้งแต่ว่ากะไก่ เออ เดี๋ยวนี้เริ่มมีหน้าท้องได้ดิไม่ได้เห็นแต่หึง เกี่ยวมีแต่หน้า เกี่ยวว่าคิดว่ามีแต่หน้าท้องด้วยกันได้
ลงแล้วนี่
เออสาวเงินน่ะลงแล้ว เออเฮ้ย ไปลำหน้าน่ะท้องลงไปลำหน้าน่ะเนาะ
ลงไหนแต่ว่า
เราเบิ่งเจ้าของมันเกิดนะ เออ จะยิงหน่อยวะนี่ โอ้ยลูกโอ้ยมามามา
ไปว่าไปว่า
ไปอือข้างอือใช่ มาโอ้ยมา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  อืมแต่ยิงน้อยบ่นี่ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ จะยิงน้อย
เค้กกันแถวสามไว้ดิกินนี่เปล่าว่าเค้กกันย่าง
เอาเถอะ สบายดีป้าลุงในลูกล่ะ เลย อืมถูก
ไปสีเดียวก็เพื่อนได้
สีครีมบ่ เฮ้ยมันขึ้นขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยเชื่อไหมบ่นี่
เจือมายังไม่ได้ชัก เสือมายังไม่ได้ซัก โอ้ แม่เจ้าของมันเกิดก็คืองามได้เลยวันนี้ อ่ายืมใส่นี่จะเป็นขึ้นบัญชีอยู่บ่
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาไปเอาไปลูกไปเอาไปเอาน้ำเอาน้ำปลาจอยไป
ก่อนห่อนเนาะ
เออหลายอย่างไรเห็นบ่
เอาไปไป
อืม
มีกินอะไรบิว
เฮ้ยดิเด้อให้เด้อให้เด้อแล้วมาคิดบัญชีอยู่พี่
มีแต่น้ำนี่กินนะมียังเลยว่าเด้อมีมีอยู่มียังแล้วก็แล้ว มียัง
ใช่ลูกใช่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  ใช่ใช่ใช่ ข้างอืออือเราแบบว่าเราดีใจเลยอะ
ดีใจวะเย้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  มัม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 
ถอยรถเราสองคันลูกสาวเจ้ากินนี่
นี่นี่นี่ รถบ่รถเออใส่
รถ
ติ้ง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 เยอะ
ใช่ลูกเอ้ย
มัมมัมมัมนี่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 เอานี่เอาเอาปะเอาปะ
ใช่ให้ตัวแสบไปแล้วบ่
เอาปะเอาปะโอ้ยตุ่ม
อืมเขานายเมื่อยพู
ไอ้ตุ่มอันนี้นี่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 
ทางอืออืออืออยู่
บ่ดีใจป่ะ หือ ดีใจป่ะลูก เมาชนตึม ชนชนตึม แตกแล้วนี่
ยังดีอยู่ได้วันนี้วันเกิดน้องจินนี่บ่บ่ฝนบ่ตก
ได้ไหมลูกโอ้จะได้ป่ะ
มามาลูกมา
ฮะ
มาป้ามาให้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 ลุงไปเบิ่งเอื้อยปะ
มันตามป่ะ เนี่ย หนึ่
เดี๋ยวจะ
ง หนึ่ง สอง ตึ้ม เนี่ยดึงแม่นะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
แม่ดึงแม่น่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เจ็ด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 เอ
เด้เด้เด้
้
เด้หนึ่งอ่ะ สอง สาม อุ้ย เด้อเด้อเด้อ
หมาหน่อยเอ้ย
เด้อเด้อเด้อ อืมฮะใช้ใช้เอื้อยดิ
อืม ไป เขาน้ำเอ้ยบิวข้างในผม
เออหนึ่งสองสามตึม
เอาลูกมา อยากไปน้ำลุงอีกได้มั้งเนี่ยบืนนะเราใช่
เนี่ย
แย่ดุ นี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่ดุงได้ใช่ดุงได้
เดี๋ยว ให้ลงไปหาเบิ้งเลยกันเลยใช่เลยนะโอ้พุ่นเลยพุ่นเลยพุ่นเลย พุ่นบ่
อะไรไปกินแน่บางลุงว่าวันนี้นะ กินแน่บางลุงแล้ววันนี้
ให้เย็นก่อนจักบาทจักใด
กินบ่ได้แล้วนะบางลุงข่อยวัน
เป็นอะไร
จังมันแบบบ่ได้กินแต่เฮิงได้รถ
ขาดดู แข็งคอคอแข็ง
ก็กะแข็ง
คอแข็งเนี่ยขาดโดนได้ข่อยกำลังสิคอแข็งเจ้าแข็งคอแหละ
ไม่ได้กินโดนแล้วก็แข็งวะ
เออสลับกัน
สายลูกสายสาย ทับทับทับ อืม คิดคิดว่าไอ้เพิ่นเป่าเค้กแล้วบ่จักว่ะ
เอาเพื่อนได้พากันรีบมากนะ
จุนเจ้าว่าบีบแกกินนี่
บ่อันแต่กินชั่วกี้อ้าวตั้งงูตั้งมานะแม่แน่น่ะ
โอ้
เสียงชนะ
บีบแกปีกปีกกันได้ บีบแกปีกปีกกินได้
ห้องฉะนั้นโย
บ่แม่นบ่
บ่แม่นนะบีบแต่
อืม เดี๋ยวว่าไผเด้ว่าบีบแกใช้ปีกปีก อ่ะโอ้ยไม่ค่อยมักวันไหนนะถ่ายรูปดิดิ ไม่ค่อยมักวันไหนเนาะเจนเนาะ แน่แน่เพิ่นเบิ่งเอื้อยนะแน่เบิ่งเอื้อยอยู่ ครบรอบหนึ่งปีแล้วหลานสาวนี่ บ่โดตุ๊กตาน้อยนี่ ใช่แม่อ้วนนะจ๊ะแม่อ้วนเมื่อบ่
ในคุณบ่
ฮะ บ่ป้าจ้อยแม่อ้วนเมื่ออาบน้ำบ่ เรือนครัวบ่ อืม
อืม
ตึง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  อืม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  โอ้ยหมูสิเมื่อป้าแล้ววะนี่แปดโมงเดี๋ยวเค้กยังบ่มาอยู่ <laughs> เออ แปดโมงเลยเค้กยังบ่มาอยู่นี่หมูสิเมื่อป้าเจ้าเบิดแล้วอันนี้
เออ
บ่โด ติง
กินไว้เด้อลูกเด้อบ่ให้วินกินก็ยาวเด้อ
เนี่ยอยากมาแล้วนะอยากมาแล้วนะ
ขึ้นขึ้นแท้มานี่เราอ่ะ
อยากมานะ เฮ้ย
คือมีหมู่
หมู่หลายฮะติ เลย งามซะมึงเนี่ย
เอาน้ำแดง
มึงมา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 แข่งมาแข่งกันอยู่มาแข่งกันอยู่
น้องเบลดูมาบังดูมากอดคอน้องดู ให้งามกว่ากันนี่
ไผก็งามกว่านี่
ให้พิงแม่พิงมาบังดูให้งามนี่
มามาพี่ลูกมาพี่มาพี่ มึงเนี่ยน้องจินนี่งามได้มั้นี่
นี่น้องพิงมากอดคอไอ้บิวดูให้งามนี่ โอ
เอ้อ
ใช้ใช้บางเอ้ยว่าสะดุ มียังนะลูกมียังนั่นปะ
มายัง
โอ้น้องกินบ่ได้อ่ะอ่ะกอดคอกันกอดคอกัน
เด้อเด้อหนึ่งสองสาม
เจ๊เจน
ไม่เจน ไม่เจนวะ
กินบ่ได้เจน
มือเอาไม่ได้หรอก
อืม กินบ่ได้ลูก
เงินน้องวินร่วมแม่หนุไป
เจ้าของมันเกิดได้เสียนอนก่อน เจ้าของมันเกิดได้เสียนอนก่อนเนาะ
เออ อันมันหนีมือแล้วลูกเด้อนั่นเด้อ มันหนีมือเอาไว้ไปเอาไว้ไปลูก
คุณไปนั่งคุณไปลูกไปนั่งน้ำไอ้เตอร์ลูกไป
เออเอาเอาไว้นะมันหนีมือเจ้าได้ฮะเห็นบ่น่ะ
แต่แม่นแล้ว
เออมันที่หนีมือน่ะ
ขนาดขนาดได้กินน้ำเปล่ายังหัวแอกก็
เนาะ
อืม อ้า
เออ
น้ำไปเซอร์โลอันกรอบ
มื่นเนาะพักกันมื่นเนาะไป
สบายสบายมากวะ
บ่ได้เอาผ้าไปเซ็ตนะ
เบิ่งงูดู
เอาผ้าเอาผ้ามาเออจะมามื่น
เมื่อไงเมื่อไหร่
ใจลูกก็อยากมานำเด้อดีบ่
บางลุงบ่
บ่นานเพิ่นอยากมานำเด้อ
นี่เฮ้ยสามารถเป็นอย่างนี้เลย
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปเลยรับผิดชอบไปเลย
เรากินนี่เนาะ
โอ้ไปต้องดุงแล้วเจนนี่ว่าไม่ดูไม่ดูเจนนี่ว่า
ไปที่นี่ นี่บ่นี่นี่
เจนนี่ว่าไม่ดูไม่ดูไม่ดู
นี่ นี่เลย
โป่งอะนะ
ปิ้งปิ้งกันตี
พุ่งพิง ใส่คือว่าเนี่ยเย็นดีมากว่าเนาะ แต่ท่วงไม่ไล่ได้ท่วงล่มตึงอะนะ คนสวยนะ
นอนแน่นอนแน่แม่ที่นี่นอนแน่ โอ้โห ยังบ่ทันอยากนอนเลยหมอลงมายังเจ็บปาก
เป็นเรื่องเองเพิ่นบ่
กำลังขึ้นขึ้นกัน ทางในก็ตกแต่งหมักปุ้งชิรุดก่อนนะหมักปุ้ง
เออ ใช้ลูกไปใช้ไปใช้บัตร
ใช่ใช่ใช่แม่ใบเด้ใช่แม่ใบเด้
ปะปะพาเลาะปะ
ไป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 เลาะรถ ไปไป
พาเลาะมา
เงินงายเงือบแล้วว่าเด้อ แล้วมันที่จริงมันเป็นแบบนี้บ่เฮ้ยเวลาตั้งนะโต๊ะนะแบบนี้บ่มันคือมีแนวพิงบ่
บ่มันช่วงสีมันช่วงสีอันเอียงกูนี่ใช่บ่
เนาะ
มันช่วงสีตั้งกูนี่หั่นนะ
มันแม่นว่าปะจอยเอาเรือขึ้นมามึงดูเออ <laughs> พออยู่ พออยู่มันแม่นแบบนี้นะคือเคยกินนั่นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวว่าบ่นั่งในเงียบก้นได้ว่าเด้อ
มีคนเขาเงินครัวจ้ะบ่ อืมไปจอบเงินครัวก่อนเลยค่ะได้มาแล้วเฮ้ย ถวยบวง
แต่ที่นี่คือเห็นออกมาแล้วแม่โอ้แล้วก็เข้าอีกจัก เราก็บ่ได้ถามไทยแล้วเลยดอก
สบายยังในเงินครัวน่ะเฮ็ดหยังบ่
ยังยังไม่ได้เข่าอยู่ได้
ทำสบายนะ อาหารว่างบ่
ย่อข้าวย่อถ้วยย่อชามมาแล้ว
ฮะ ไว้ไว้นะก่อน
พอเราสิรอบลงทำเฮาเลย
เอาอาหารว่างแต่ตรงนี้มาก่อนได้ <laughs> มีว่าเฮ็ดหยังเงินครัว
จัดจานอยู่
จัดจาน อยู่ไปอยู่ป้าตาบ่ อืม ไปก่อนเด้อไปเบิ่งเงินครัวกันเด้อเบิ่งลูกนี่เด้อ โห ไปไป ไป เนยเฮ็ดหยัง ก็ <laughs> อยากนอนแท้นี่ <laughs> เด้อ อ๋อเด้อ ถอดเป็นไฟ เป็นหมอเลย หมอใหญ่เลยโอ้ตามหาคนสวย ว่าไม่อ้วนอยู่ใช่ปะ
มันอยู่ในครัวจะไปอยู่ใส่
คนสวยต้องทำแนวสวยๆสบายดีเด้อสองสาว สาวน้อยกับสาวใหญ่
บอกว่า มาไวๆเด้อ
<laughs> เมื่อเอาน้ำมากินอ่ะ
บ่บ่ได้อาบ
ไม่ได้ เมื่อเองสะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำมาคือบ่ได้มาใหม่ดิ
เออ
จิ้มห้าใส่ถ้วยบ่ใส่ถ้วยบ่ได้บ่จิ้ม
ฟังไป
เอาอันปาดใส่กระสองถุงนะแล้วก็เอา
เมนูยังนี่นะ
อันนั้น
ทันทันอ๋อถ้าสีมือไผเอื้อยตาบ่
คุณอะ
ไม่อ้วน
คอยแบ่งไปซื้อดอกผูกหมอผู้ใหญ่
อืม
คอยสิแบ่งไปตั้งอยู่โต๊ะให้อยากนักกิน
เหยื่อนี่มาออกทั่วกินกับยัง
ลาบไก่
อืม
กินได้เบิดอยากกินข้าวกับปุ้นก็กิน
ดับไก่ ดับไก่แซ่บได้เออเห็นตอนนั้นไอ้ตาเราเห็นกัน
บ่ใส่ปลาแดกเนาะปะใส่บ่
บ่ บ่
บ่
<laughs> เห็นเชียร์ชูดขึ้นตะกี้ป่ะแต่เขาว่าแซ่บอยู่เฮานะ
ป้าตักให้แล้ว
แต่ว่าผ้าเดือมมับมับแล้วคือฝนจะตกใช่ไหมเนาะ แต่ว่ายันลงมาบุ่มบ่ำบ่ำมาเดียวนะ ถ้วยนี่เห็นยังไม่หมด
เอาถ้วยน้อยไปตั้งไว้
ตั้งไว้นิดหน่อยโคมแตกดิ
อืม
พับก่อนเดี๋ยวจังไป
บอกไปแล้วพูดไว้เฉยบอกไว้เฉย
อืม แตงโมแบบผ่าไว้คืออันหั่นอัน
เพิ่นสั่งนะ
สบายนะ
หมูกระทะนะแบบบุฟเฟ่นะพยากก็ยิบรถนะ
อยากก็กินบ่อยากก็แล้วแต่นะ
ห่อเอาห่อมือเฮือนอยู่ได้
แล้วแต่มึงดูไงได้
อุ้ยถุงเจ้าห่อว่าเอาถุงมาแต่เฮือนผู้
เออแล้วแต่ตัวนะ
สบายนะดุดนี่นะ
สบาย
ใช่น้ำตาลรู้ใช่ปะ
ใช้คือหวานแหละ
ใช่นะนะของเรา
อุ้ย
บ่บ่
บ่สร้างไอ้ธรรมชาติมันด้วย
เป็นสูตรเป็นสูตรแล้วสิ
อืม
อืม
เออมันก็ยาก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมันนั่นนะ จิ้มลูกชิ้น
ที่ทอด
ตามสบายว่าหน้าเตียงเอาเค้กมานะบอกว่ายังอยู่สวรรค์อยู่โอ้ยสิกลับมานอนก่อนได้วะ
อืม
<laughs> แปดโมงเลยเจ้าของมันเกิดกันเนี่ยข้างอืดอืดอยู่
แม่เราไม่ได้นอนจ้ะ
เออ
เดี๋ยวของเกิดรับไม่จังไหนกัน สบายอยู่สิ ตามเคยแหละ
แตงโม อย่าได้ก็เอ้ยเอาอย่าเอามือเจ้าของเลยแตงโมมันแดงเลยบ่ต้องเพิ่ม บ่ต้องเพิ่มสีให้รุ่นนี้
เพิ่มสีสันนั่นเลย เอายองเนตใช่ป่ะ ยอง
กินเป็นไฟแล้วว่าตอนนี้นะ
ไม่ใช่ เธอเอาไว้แบบนั่นแหละเป็นขวดไปใส่เออ
อืมเป็น
ยันว่ายันเธอกดใส่ถ้วยเสียดายเลย
แม่นแบบว่าใครอยากเอาจังกดใช่เนาะ
อืม
บ่ได้ชื่อนั่นบ่บ่ได้ชื่ออันกล่องอันนั่นน่าจอกอันเฮากินน้ำจอกยางอะไรไทยเนาะ จอกยางได้ไปนิดหน่อยอ่ะจับใส่จอกแล้วก็ให้เขาทั้งหมดเอาได้
เออดอกยาง
บางไป
มีอยู่นะฮะ เอาไปว่างไว้แล้วละ ใส่เขาเบิ้ง
อืม
นี่ใส่แบบนี้ดอก
เอาใส่ก้นมันน่ะก็จังเป็นฝ้ายจุ่มลงบ่
อืม
เราพาสิกินเนาะ
นี่ดอก
สามแม่ครัว ถามสบายว่ามีไผมีเอตาวะอันแม่มีป้าตา แม่อ้วนอันปลาคำโอ้ยสามแม่ครัวแพงบ่ต้องห่วงว่ะ <laughs> ปลากระป๋องรุ่นแบบนั้นเกรดดีอะนะ
กินเป็นมือนี่
<laughs> เอาแต่อยากเด้อดึง รับไก่ว่านั่นก็ซ้ำนะ
แม่น มันจะลาบหรอกแกงแกงไก่นะหมอ
ไก่ก็ว่าสิบ่กินขวดมันแข้งขวดได้วัดยะ ขวดมันแข้งก็ขวดจิโด ไปตาขุดมาให้อันบ่ได้ขุดมาให้เราขุดมาขาย ตัวละห้าร้อย
เราปีกแล้วบ่
มีปีกแน่บ่ปีกแน่ แต่ว่าข่อยว่ามักบ่ตัวบ่มีปีกเพอมันตุ้ย
ทำง่ายดิ
บ่มันตุ้ยเลย <laughs> ก้นตันๆนะ อืม บานินบ่
อืม
ปลานิล
ใส่ประเดะน้องไปกินบ่ได้สักอันว่าจะมาให้มันกิน
เจ้า โอ้แม่นแล้วเนาะ
แล้วรับไก่เด้บ่ได้ใส่ประเดะไก่
ไก่ก็คลั่มได้พอนั่นเลย
อ่าไก่กินบ่ได้ก็อดได้จ้ะ
ได้ลูกชิ้นทอดได้กินบ่ได้บ่เฮ้ย
ไก่เหรอ
แต่ลูกชิ้นกินบ่ได้ยังก็กินบ่ได้บีบน้ำจิ้มไม่ได้เมื่อยดอก
ตัดขาดกัน
บักแตงนะบักแตงเมื่อยเราจ้ำเนาะ น้ำจิ้มมันนะน้ำจิ้มหวานๆน้ำจิ้มเป็นไฟนะ
ยังไงว่ากินบ่ได้ติ
เยอะกินบ่ได้ยังกะ
ได้
ป้าสบายออกไปนอกหน่อยหน่อยนึง เชิญออกไปนอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เด้อว่าตอนชิญอ เอิญเด้อ ป้าป้าเชิญสบายออกไปนอกก่อนแป๊บนึง
ไปได้
เอาใจอุ่นใจแฮะ
บ่สิปรึกษาว่าเฮ็ดจังได๋สิเฮ็ดให้เด็กน้อยจังบ่นั้นอันนั้นเขาก็นอนรับปะได้นี่
ไปเถอะไป
โอ้ เออ
ไปทาง
ปากคำแล้วก็ไอ้ ทอดเป็นไฟ อืมสักทงหนึ่งใช่ไหม
สาม
สามทงทงละแสนนะบ่
อืม
ใครอยู่เป็นไฟมันบ่ได้เต้นปานใดเนาะ ปะปะ
เต้นป้าแล้ววะงานชุบแล้ววะ
อืม
ไปเลยฮะ
ปะปะปะ เราชอบพุ่นบ่
นะ
อ๋อ
เผ็ดนะพี่
ฮะ เออ อยู่กับลุงเหรอ
กินอาหารว่างตลอดนะ
<laughs> อาหารว่างอาหารว่าง
บ่วงตะเกียบถ้วยพี่
ไหนที่นี่นอนแน่วันนี้
ไม่ใช่นั่น
ที่นี่นอนแน่นี่นะเอ้ยที่นี่นอนแน่เนาะ
เห็น ฉันมามักกินมักมันไง
เจนนี่นอนแล้ว
ว่าว่าที่นี่นอนหัวเก็กิน
เอาร้าน
แต่ขึ้นแขว
เอาร้าน
อืม
แต่นะ
มาเอาร้านเนี่ยเมื่อ
โอ้
ไม่ได้พักหรอกถ้าแม่แม่ในตลาด
อืม
เดี๋ยวนี้มึง
ที่ยา
ยังอีก
เอา
คือไผ่มาก่อนโลดเลยที่
ไม่เอาไม่ค่อยผู้เดียวเลย
หาเจ้าคนเดียว
เออ
บอกคือพิเศษแท้นี่
ที่นี่มีไพ่มาโลด
เอ อ อาเจนมานั่งนะแม่เจ้าไปดู
เดิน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 
อืม
หนึ่ง
โอ้ยมันก็
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยข้ามนอกวิ่งเฮ้ย
สองสาม
ตึม อ่า
อืมเนี่ยอันนี้นั่นน้องแห้งเลยดูเด้อแก้มน้องกันนั่นแหละ
อืม
อ่าเสียงามเลย
โอ้ย อ่ะเนาะ เลยยันว่าเจะของมันเกิดนอนก่อนพอดีป้ามันฝากมาผูกแขนลานซาวให้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยมันหึงกันนอนอยู่ตรงนั้น
เนาะ เบิ่งตาคือว่าไม่อ้วนมายังไม่นอนเลยปะ
ดีเว้ยเอาแม่ไม่นอนนี่หรอก
เป่าเค้กเลยบ่นั่นขูดเลยบ่
ผูกก่อนยันตอนเป่าเค้กยันกลุ่มน้องพิง จะเป็นคมเค้ก
เออมัมเลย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 
สองสามสี่
เฮ้ย
โอ้ยอ่ะเนาะพอดีทั้งป้าจูดี้ฝากมาผูกแขนจินนี่เด้อเด้อ
โอ้มึงเนี่ยอยากได้อยากได้ว่าอยากได้
เนาะ โอ้ยหนึ่งล้าน เนี่ยลูก
แม่เอาไม่เอาประตูไว้ค่ะเอาประตูไว้
แมง แมงปิดประตูไว้ลูก
โอ้ยอ่ะเนาะ
โอ
อ่ะลูกอ่ะ
้ยขอบใจเด้อป้าจูดี้เด้อค่ะ
โอ้ยอ่ะลูกอ่ะจับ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 โอ้ยยุ่มไว้
อืม
ฉีกแล้วป่ะ
ให้แม่ถือลูกให้แม่ถืออ่ะให้แม่ถือลูกเด้อ อ่า
ให้แม่ถือเลยสิขาดเด้ออ๋อหยุ่มเลยผลมึงนะ
อ่ะลูกอ่ะมามาป้าผูกแขนนะอ่ะ อ่ะลูกเด้อป้าจูดี้ฝากมาผูกแขนน้องเจนนี่หนึ่งล้านให้เจ้าใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อโดย
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เป็น ผู้ผู้ดีเด้อลูกเด้ออย่าให้อย่าห้องอย่าอย่าดื้อเด้อ เด้อ
บอกว่าดื้อดื้อ
เฮ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งน่ะ
ว่าเพียง
เอ้ย
โด ยขอบคุณขอบคุณทั้งป้าจูดี้เด้อที่ฝากเงินมาผูกแขนดานน้อย
จ้า โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อป้าจูดี้เด้อขอให้ป้าจูดี้มีแห้งคนเจ็บจะได้คนไข้อย่ามีเด้อค่ะสาธุ
โดย สาธุ
อื
โดยเบิ่งป้ามาฝากหอมแก้มในบาทหนึ่งไป
ม เออ
นี่ให้ทางนี้
เออ
สองมาค่ะ
เด้อ เนี่ยบืนอยากไปน้ำเลย
โดย มามามา
บืนอยากไปเลย
โอ้ยไอ้ผูกแล้วแล้วพอดียันว่าผูกตอนเป่าเค้กแหละยันน้องพิงอยากไปจิ้มเค้ก
พอดีเสียนนั่นเนาะสิแซวอยู่เด้
กลัวน้องพิงว่าแมนเดี๋ยวผูกไอ้คนก่อนเดี๋ยวเจ้าของมันเกิดกับเขานอนเลยนี่
นั่นนั่นนั่นโอ้ยว่าว่าเพิ่นอยากนอนกินหัวแงก
โดยป้าซันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้สำนี้ก่อนให้พี่น้องเลยโดยเนาะขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยจูดี้หลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่ฝากเงินมาผูกแขนหลานสาวในมื้อนี้ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะโดยสาธุโดยป้าไปแล้วสบายด
เลย เลย สีบายดี
แม่เพิ่นเฮ็ดกินเลย